สวัสดีค่ะ ต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องแม่หมอพันตานะคะ อันนี้จะเป็นคลิป แรนดอมนะคะ เป็นอ่าพลังงานที่เขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางนะคะ อยากจะสื่อสารกับคุณนะ วันนี้นะคะ หัวข้อของเราค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ และสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณ เขาอยากจะสื่อสารบอกอะไรกับคุณ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเช็คกันค่ะ เพราะว่าแม่หมอได้รับสัญญาณเนาะว่าบางสิ่งบางอย่างที่บ้านคุณอะ เหมือนมีอะไรแปลกๆแล้วเจ้าที่ค่ะ เขาอยากจะสื่อสารกับคุณที่มาเจอกับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันนะคะว่า ท่านอยากจะบอกอะไรนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะ ใบแรก คือท่านบอกว่าถ้าคุณทำดี คุณจะได้เงิน แปลว่าตอนนี้ค่ะ ท่านเหมือนกำลังจะบอกเคล็ดลับอะไรบางอย่างให้กับคุณ เพราะว่าเหมือนตอนนี้คุณอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงิน หรือมีอะไรบางอย่างที่ต้องใช้เงินนะคะ ท่านบอกว่าตัวของคุณเองอะค่ะ ตอนที่อยู่บ้านอะคือคุณเป็นคนที่ชอบทำความสะอาดเนาะ แต่ว่าบางครั้งค่ะ เวลาคุณทำความสะอาดอะ คุณไม่ได้เอาขยะแบบทิ้งเลย แบบทำทำก่อนแล้วก็เหมือนเอามารวมรวมรวมอยู่ที่เดียวกัน แล้วบางครั้งหลายวันของมันเน่า ท่านบอกว่าไม่ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ อยากให้คุณอ่าเคลียร์ในเรื่องนี้ด้วย ก็คือเหมือนทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอาทิ้งออกนอกบ้านเลย มันก็จะเหมือนดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในบ้านนะคะ อันเนี้ยสิ่งที่ท่านอยากบอก นี่ไง ท่านบอกว่าถ้าบ้านสะอาด เวลาเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินนะคะ การเงินคุณมันจะสะพัดขึ้น คุณจะมีอิสระเกี่ยวข้องกับการเงินมากขึ้น แปลว่าตอนนี้บ้านของคุณนะอาจจะของเยอะ อาจจะรกรุงรัง หรืออาจจะมีขยะเยอะนะคะ ท่านบอกว่าให้คุณเคลียร์นะ เพื่อที่จะให้เงินค่ะ มันไหลมาเทมาที่บ้านของคุณ เพราะที่จริงอ่ะ บ้านของคุณอ่ะ ลักษณะ อ่า เขาเรียกว่า ฮวงจุ้ยค่อนข้างที่จะดี เป็นพลังงานดึงดูดค่ะ มีพลังงานของสายพญานาคนะคะ อาจจะเป็น อ่า ที่แม่หมอสัมผัสได้อะค่ะ เหมือนเป็นพญานาคสีเขียว อาจจะเป็นหลวงปู่ศรีสุโธแม่ย่าปทุมมาก็ได้ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่า เหมือนบ้านของคุณอะมันตอนนี้พลังงานเปลี่ยนไป มันเหมือนเป็นพลังงานที่จะเกิดความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น ถ้าคุณทำดี ถ้าคุณทำถูกต้องแล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปเพราะบ้านหลังนี้นะคะ ตัวของคุณในช่วงเวลานี้ ค่อนข้างที่จะรู้สึกแปลกๆเวลาอยู่บ้านนะ รู้สึกเหงา รู้สึกเหมือนมีเพื่อนนะ มีคนรัก มีครอบครัวนะ แต่ทำไมถึงรู้สึกว่ามันเหมือนอยู่คนเดียวอะ มันรู้สึกแบบแปลกๆ ทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ นะคะ อืม คำสัญญาขึ้นมาแปลว่า บางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะสื่อสารกับคุณไม่ใช่มีแค่เจ้าที่นะคะแต่จะอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกี่ยวเนื่องกับคุณในอ่าอดีต หรือบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเจ้าของที่ดินหรืออะไรบางอย่างคุณอาจจะไปรับปากอะไรหรือเปล่าคุณอาจจะไปไหว้เจ้าที่ไปไหว้ อะไรแล้วคุณเหมือนเอ่ยว่าคุณจะเอาอะไรไปให้หรือจะเอาอะไรไปไหว้หรือเปล่าแล้วคุณไม่ได้เอาไปให้ท่านหรือเปล่าคะคุณเลยเหมือนรู้สึก มันมันไม่ค่อยโอเคอ่ะมันรู้สึกร้อนรนหรือรู้สึกแบบ มันเหมือนอยู่แล้วมันรู้สึกแปลกๆทำไมอยู่บ้านแล้วรู้สึกว่าไม่ค่อยแฮปปี้ที่จริงอ่ะบ้านคุณตอนนี้พลังงานเปลี่ยนมันคือดีนะคะเป็นพลังงานที่ดีแต่แค่ตอนนี้คุณอาจจะไปขอเจ้าที่ขออะไรหรือเปล่าแล้วเหมือนยังไม่ได้ไปแก้หรือยังไม่ได้ไปทำบางสิ่งบางอย่างที่ได้เอ่ยวาจาไว้ ลองคิดดูดีๆนะคะ ท่านบอกว่าบางครั้งอะค่ะเรื่องการเงินคุณช่วงนี้คุณอาจจะมีเขาเรียกว่ามีความโลภเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองนะคะท่านบอกว่าให้คุณปล่อยวางกับเรื่องเงินทองนะเพราะยังไงคุณก็จะได้ ท่านบอกว่าไม่อยากให้คุณมีกิเลสเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองเพราะยังไงอะค่ะตัวคุณอะมาอยู่บ้านหลังเนี้ยคุณจะเขาเรียกว่าตอนนี้พลังงานที่บ้านมันเปลี่ยน การเงินการทองคุณมันจะดีมากขึ้นแม่หมอรู้สึกว่าตัวคุณน่ะจะต้องไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางหาดอกไม้หอมๆหาขนมผลไม้ไปไหว้ท่านแล้วไปขอท่านเพราะว่าแม่หมอรู้สึกว่าเดี๋ยวท่านจะประทานเงินก้อนใหญ่ให้กับคุณ แล้วเป็นเงินก้อนโตด้วยนะคะ นี่ ท่านนี่ก็ยังพูดคำเดิมมาว่าตอนนี้ค่ะคุณเหมือน เหมือนเหมือนร้อนรนเหมือนเครียดเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเรื่องทองบางครั้งตัวคุณก็รู้สึกว่าอยากจะปลดหนี้ปลดสินเร็วๆหรืออยากคิดที่อยากจะได้เงินมาเพื่อให้ตัวเองอุ่นใจบางครั้งความอยากของคุณค่ะมันมาบล็อกพลังงานดีๆที่จะเข้ามาหาตัวคุณหรือพลังงานที่จะเข้ามาที่บ้านคุณตอนนี้แม่หมอเห็นนะว่าบ้านคุณนะคะ มีเจ้าที่อยู่สองนะคะ แม่หมอสัมผัสได้ว่าไม่ใช่ตายายนะแต่เหมือนเป็นอ่าเหมือนเหมือนเป็นผู้ชายค่ะสอง สองอะไรอ่ะสองสองดวงจิตที่เหมือนเป็นเจ้าที่ที่คุ้มครองในสถานที่ที่คุณอยู่และเหมือนท่านนะคะกำลังจะสื่อสารบอกคุณว่าตัวคุณกับตัวท่านน่ะมีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาเหมือนตัวคุณน่ะ คือท่านน่ะเห็นตัวคุณมานานละแต่ท่านบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาท่านเลยไม่สามารถที่จะสื่อสารหรือบอกอะไรคุณได้แต่ตอนเนี้ยมันหมอท่านบอกว่าตอนนี้มันถึงเวลาแล้วที่ท่านจะบอกให้คุณว่าที่จริงแล้วอะค่ะคุณนะคะเคยเป็นเหมือนเป็นลูกหลานของท่าน แล้วท่านดึงให้คุณมาอยู่ที่นี่เพราะท่านอยากจะปกปักรักษาตัวของคุณท่านบอกว่าในช่วงเวลาเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องเจริญเติบโตท่านไม่อยากให้คุณค่ะคิดถึงพลังงานลบๆไม่อยากให้คุณมีสภาวะที่มีความอยากเยอะเพราะว่ามันจะมาเหมือนทำลายพลังงานดีๆที่อยู่รอบตัวของคุณเพราะตอนนี้คุณกำลังจะเหมือนได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่งท่านกำลังจะหยิบยื่นค่ะอ่า เหมือนท่านจะกำลังจะหยิบยื่นโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับคุณ แล้วมันจะทำให้คุณเหมือน ได้ทางออกอะไรบางอย่างที่ยังรู้สึกว่าเหมือนคุณยังไม่เห็นอนาคตของตัวเองอะ แต่เดี๋ยวอะคุณจะได้รับรู้ถึงเรื่องอะไรบางอย่าง แล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมคุณถึงเจอกับเรื่องแบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้แล้ว แล้วคุณเหมือนรู้สึกว่าเฮ้ยฉันเหมือนจะรอดละ ฉันเหมือนเห็นทางสว่างของฉันแล้ว อ่า อันนี้คือแม่หมอแบบคือพลังงานแน่นมากเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหม ตอนนี้มันยังติดไฟแดงอยู่ เพราะคุณยังมี เรื่องที่ท่านบอกว่าคุณยังมีความอ่าโลภเกี่ยวข้องกับเรื่องเงิน ท่านบอกว่า ถ้ามันไฟเขียวเมื่อไหร่อ่ะ คุณสามารถเดินหน้าได้เลย แล้วคุณรู้ไหมว่าในกระเป๋าของผู้ชายคนนี้ เขาไม่รู้เลยค่ะว่าในกระเป๋าอ่ะมีก้อนทองอยู่ในนั้น มีทรัพย์สมบัติอยู่ในนั้น เขาก็คิดว่าเป็นกระเป๋าธรรมดานี่แหละ ที่จริงไม่ใช่ค่ะ มันมีทอง มันมีเงินอยู่ในนั้น ท่านบอกว่าตอนนี้คุณจะต้องอ่าพิจารณาในสิ่งสิ่งสิ่งที่คุณเป็นตอนนี้ก่อนว่า ตัวคุณอะทำอะไรผิดพลาดลงไปและทำอะไรที่ไม่ถูกต้องให้กลับตัวกลับใจแล้วกลับมาปฏิบัติ แล้วก็ทำตามในสิ่งที่เคยสัญญากับท่านไว้นะคะ โอ้โห เห็นไหม ถ้าใบเนี้ยมันเกี่ยวข้องกับการ เกี่ยวข้องกับคนที่เขาจะมาให้อะไรคุณ ทั้งมองเห็นและมองไม่เห็น ปลาตัวใหญ่ค่ะ ก็คือทรัพย์สินเงินทอง คือโอกาสดีๆ แล้วไม่ใช่เป็นโอกาสแบบเล็กนะ เป็นโอกาสแบบใหญ่ๆ และแม่หมอรู้สึกด้วยว่าปลาตัวเนี้ยเขากำลังท้องอยู่ ในท้องเขาอะมีมีลูกปลาหรือมีไข่ปลาค่ะ เต็มท้องเลย แปลว่าสิ่งที่คุณกำลังจะได้อะมันไม่ใช่แค่แบบได้แบบฉับฉวยนะ มันจะได้แล้วมันจะได้ไปเรื่อยๆ คือตอนนี้แม่หมอเห็นถึงพลังงานบางอย่างว่าคุณอะ กำลังจะ เหมือนกำลังจะพ้นกับวิบากกรรมเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินอะเหมือนตัวคุณอะมีปัญหาเรื่องเงินมาตลอดเลย ที่ทำให้คุณรู้สึกคิดมาก กังวลใจเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองมันไม่แปลก เพราะคุณเจอมาตลอดคุณเลยเกิดสภาวะเหมือนวิตกกังวล แล้วอยากอยากให้ตัวเองอะค่ะเหมือน หลุดพ้นจากเรื่องเงินเรื่องทองสักที แม่หมอรู้สึกว่าตัวของคุณอะกำลังจะได้รับสิ่งนั้น แต่ตอนนี้ค่ะท่านบอกว่าให้คุณไปเคลียร์กับตัวเองก่อน ไปเคลียร์ความรู้สึก ไปเคลียร์อารมณ์ ไปเคลียร์สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นตอนนี้ให้มันเบาลง แล้วคุณจะได้รับในสิ่งที่ท่านกำลังจะประทานให้ เห็นไหมคะ แหวนสองวง มันมันคู่กับคำสัญญาค่ะ มัน มันเกี่ยวข้องกับเหมือนท่านน่ะ กับตัวของคุณน่ะ เคย เคยให้คำสัญญาและเคยที่จะเหมือนรับปากอะไรบางอย่างว่าจะให้ แล้วท่านกำลังจะให้คุณ อืม ท่านกำลังจะให้คุณ ตอนนี้ค่ะ ตัวคุณอ่ะ คือช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณอาจจะรู้สึกว่าทำงานแบบโดดเดี่ยว ทำอะไรแบบโดดเดี่ยว เหมือนไม่มีใครช่วยเหลือ เหมือนแบบเหนื่อยอยู่คนเดียว แต่หลังจากนี้เดี๋ยวจะมีคนเข้ามา support คุณ ทุกๆเรื่อง การเงินการงาน support คุณหมดเลย แล้วท่านน่ะจะประทานคนนะคะ คนที่จะเข้ามาช่วยเหลือคุณ บริวารที่เข้ามา support คุณ คุณจะรู้สึกว่าชีวิตคุณมี มีหลัก มีความมั่นคงมากขึ้น เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าตัวเองแบบลอยๆอ่ะ ไม่มีหลักอะไรกับเขาเลย ไม่มีอนาคตอะไรกับเขาเลย มันถึงเวลาที่คุณจะต้อง เขาเรียกว่าแตกหักกับสภา สภาวะความที่คุณคิดมาก คิดลบ คิดอะไรก็ตาม คุณจะต้องปล่อยวางเรื่องนี้ให้หมด เพื่อที่จะได้รับพลังงานใหม่ เพื่อที่จะได้รับบางอย่างค่ะจากท่าน ท่านบอกว่าคุณต้องทำสมาธิให้มากขึ้นนะ เพราะช่วงเวลาเนี้ย แม่หมอเห็นว่าคุณทำบางครั้งก็ทำอยู่นะคะ แต่ว่าทำนิดเดียวให้เวลากับทางโลกเยอะเกินไปนะคะ หันหน้ามาทางธรรม การที่คุณสวดมนต์ภาวนา มันจะยิ่งทำให้บ้านของคุณอะมีพลังงานออร่าที่แบบกระจายออกมาเลย แล้วมันพลังงานออร่าเนี้ยมันจะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาที่บ้านคุณ มันจะดึงดูดเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทรัพย์ เกี่ยวข้องกับความอุดมสมบูรณ์ แม่หมอสัมผัสถึงพลังงานที่เขาเรียกว่าครอบครัวอยู่พร้อมหน้า จะกินจะนอนก็มีแต่ความสุขความสบาย ที่วันนี้แม่หมอเหมือนมีพลังงานในการอ่านไพ่รู้ไหมเพราะอะไร เพราะแม่หมอได้รับพลังงานแบบนั้นมาจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่คุณคิดว่ามันคือความฝันอะมันกำลังจะเกิดขึ้นจริง อะไรที่คุณขัดสน เดี๋ยวคุณจะได้ คุณจะประสบความสำเร็จกับบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเองได้ตั้งเป้าหมายไว้ แค่คิดเล่นๆนะคะ แต่มันจะเป็นจริง มันมีสายตาคู่หนึ่งที่คอยมองคุณอยู่ตลอด แต่สายตาคู่นั้นนะแม่หมอรู้สึกว่าไม่ใช่สายตาของมนุษย์อะ แต่เหมือนสายตาของสัตว์ชนิดหนึ่งที่มีความเฉียบคมและมีความแบบมีอำนาจอยู่ในดวงตา แม่หมอก็นึกถึงองค์พญานาคนะ แม่หมอก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ คือบางครั้งบางคราวค่ะ ตัวของคุณอะที่เจอมากับเรื่องที่ปวดหัว เรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินทองที่คุณปวดหัว คือหนึ่งเลย มันเป็นวิบากกรรมที่คุณทำไว้แน่นอน มันเป็นสิ่งที่คุณทำไว้ ถามว่าตอนนี้คุณมีเจ้ากรรมนายเวรไหม มีนะคะ มี แต่ถามว่าตอนนี้เขาเบาลงมากแล้วค่ะ เขาเบาลงมาก แต่ตอนนี้เขาแค่รอวาระเวลาที่เขาจะเหมือนจะอโหสิกรรมให้กับคุณ แต่ถามว่าเขาอะโกรธแค้นคุณเหมือนช่วงที่เวลาที่ผ่านมาไหม ตอนนี้ไม่ละ เขาวาง เขาวางได้เยอะแล้วค่ะ แต่แค่เหมือนเขาเหมือนเขาอยู่เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งที่แม่หมอสัมผัสได้นะ อืม เนี่ยค่ะ คือที่จริงเขาอะต้องการที่จะไปเกิดใหม่ แปลว่าตอนนี้เขาเหมือนรอรอบุญกุศลให้เหมือนพร้อมอะทำไมเจ้าที่เจ้าทางอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงอยากให้คุณสวดมนต์ภาวนาให้มากกว่านี้ เพราะอยากให้คุณส่งบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร เพราะเขาใกล้จะถึงเวลาที่เขาจะต้องไปเกิด และถ้าเกิดคุณสามารถเคลียร์ดวงจิตดวงวิญญาณดวงนี้ได้อะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยน ชีวิตคุณจะเหมือนกลายเป็นอีกคนนึง แล้วคุณจะรู้สึกว่า เฮ้ย ฉัน ฉันหายใจได้เองแล้วนะ เพราะทุกวันนี้คุณใช้เครื่องหายใจ ถ้าคุณไม่มีไอ้เครื่องที่ช่วยหายใจเนี่ยคุณตายละ อันนี้คือพูดเปรียบเทียบนะ แต่ถ้าคุณเคลียร์เจ้ากรรมนายเวรดวงนี้ได้ คุณจะหายใจด้วยตัวเอง คุณจะไม่ต้องได้ใช้เครื่องหายใจละ คือแม่หมอรู้สึกว่าคุณกำลังจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ และเจ้ากรรมนายเวรของคุณค่ะ เขากำลังจะไปจากคุณ นี่เห็นไหมถ้วยทอง ถ้วยทองคืออะไร คือคนหนึ่งที่มีชัยชนะ เขาได้ชัยชนะอยู่ในมือของเขาแล้ว แล้วสิ่งที่เขาจะต้องทำอะค่ะ คือเขาจะต้องสู้ ใช่ไหมคะ เขาจะต้องสู้เพื่อที่เขาจะได้ถ้วยทองอันเนี้ยมาเป็นของเขา ตัวคุณก็ต้องเป็นแบบนั้นเช่นกัน คุณจะต้องสู้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่เจ้าทางท่านเหมือนเขาเรียกว่าเป็นกำลังใจให้คุณอะท่านรู้ว่าคุณกำลังเครียดหรือวิตกกังวลอะไรอยู่ แต่ท่านค่อนข้างจะใจดีมากๆ และก็คอยช่วยเหลือคุณ แล้วหากคุณเคยมีคำสัญญาอะไรก็ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าเหมือนท่านยังรอคอยคำสัญญาอะไรบางอย่างจากตัวของคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวแม่หมอนะคะจะขอทำสมาธิเพื่อที่จะจับพลังงานนะคะ จากเจ้าที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะบอกอะไรให้กับคุณเพิ่มเติมนะคะ ท่านบอกว่าถ้าป่วยก็ต้องกินยาใช่ไหมคะ ท่านบอกว่าคุณป่วยแต่คุณไม่ยอมกินยามันก็ไม่หายสักที อันนี้คือการเปรียบเทียบของท่านนะคะ การที่คนเราป่วยเราก็ต้องกินยา ถ้าเกิดกินยาเราก็จะหาย แต่คุณเป็นคนที่ดื้อรั้นนะคะ คือไม่สบายแล้วก็ไม่กินยาไม่รักษาตัวเอง ก็เหมือนสภาวะจิตของคุณค่ะ กับเรื่องราวที่คุณได้เจอมาในตอนเนี้ย คุณก็เจอกับเรื่องราวแต่คุณก็ คือเขาเรียกว่าอยู่กับความทุกข์อะแล้วไม่ยอมปล่อยวางสักที แล้วก็คิดแต่เรื่องเดิมๆ ทำแต่เรื่องเดิมๆที่มันไม่สร้างสรรค์หรือมันไม่ทำให้ชีวิตมันดีขึ้น ท่านบอกว่าตัวคุณมีทางเลือกอีกเยอะแยะเลยค่ะ มีทางเลือกอีกเยอะแยะ แต่คุณไม่เลือก คุณก็ยังอยู่กับพลังงานเดิมๆ ทำตัวเดิมๆ ชีวิตคุณก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ท่านบอกว่าตอนนี้ไม่สบายก็กินยาสิ มันจะได้หาย ท่านก็เลยบอกว่าตัวคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลง จะทำตัวเหมือนเดิมแบบนี้ไม่ได้ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องเปลี่ยนพลังงานใหม่ ตอนนี้ครูบาอาจารย์หรือเจ้าที่เจ้าทางท่านพร้อมที่จะ support คุณในทุกๆเรื่อง แต่ตอนนี้คุณก็ต้องช่วยเหลือตัวเองบ้าง ไม่ใช่แค่ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่ท่านช่วยเหลือคุณ ถึงคุณจะเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเจ้าที่ก็ตาม แต่ท่านก็ไม่อยากจะเลี้ยงลูกนะคะ ให้ผิด ตัวคุณก็ต้องขยันขันแข็งค่ะ เปลี่ยน พลังงานในตัวของตัวเองให้เป็นคนใหม่ได้แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะเตือนให้กับคนที่มาเจอกับพลังงานนี้นะคะ ท่านบอกว่าคำสัญญาอะไรก็ตามที่เคยมีให้กันไว้ท่านยังจำได้นะคะ สิ่งไหนที่คุณได้ขอท่านจะให้นะคะ บางครั้งบางคราวค่ะ ที่บางครั้งที่คุณขอแต่มันยังไม่เกิดขึ้น เพราะมันยังไม่ถึงเวลาค่ะ บางสิ่งบางอย่างหรือสภาวะทางลบๆของคุณหรือเจ้ากรรมนายเวรหรือวิบากกรรมของคุณมันยังปิดยังบังอยู่คุณท่านไม่สามารถที่จะเข้ามาให้พรที่คุณต้องการได้ แต่ตอนนี้วิบากกรรมของคุณมันเริ่มน้อยลง แล้วก็เขาเรียกว่าพลังงานด้านลบค่ะ มันเริ่มช้าละ มันเริ่มวิ่งตามคุณไม่ทันแล้ว ตอนนี้ค่ะแม่หมอเห็นว่าตัวคุณอ่ะก็มีการช่วยเหลือผู้คนเนาะ มีการช่วยเหลือวิญญาณ อาจจะ อ่าเขาเรียกว่าการดูจิตดูใจตัวเองอาจจะน้อยเกินไป แต่ข้อคุณก็มีการอุทิศบุญกุศลให้กับ อ่าดวงจิตดวงวิญญาณตลอด สภาวะของคุณในการที่คุณให้ทานกับสิ่งที่มองเห็นหรือมองไม่เห็นมันก็กลายเป็นบุญเป็นวาสนาของคุณ แล้วก็ครูบาอาจารย์ท่านก็จะเข้ามา support ตัวของคุณ ตอนนี้ค่ะถึงเวลาที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ในการที่จะ อ่าเขาเรียกว่าได้รับพลังงานดีๆ รับพลังงานใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับตัวของคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะขออ่าเปิดไพ่อีกสำรับหนึ่งนะคะ ในการปิดจบนะคะ อันนี้แม่หมอจะขอประมาณห้าใบค่ะ ว่าท่านมีอะไรเพิ่มเติมไหมจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ที่บ้านของคุณค่ะ ใบแรกค่ะ โอ้โห พ่อแก่ คือพลังงานแรง แม่หมอเห็นว่าตัวคุณอะห้องพระนะ คือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก ของขลังเยอะมาก แล้วก็เป็นบ้านที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะอะ แล้วก็มีทุกสายเลยค่ะ มีทั้งพุทธ คริสต์ อิสลาม คือมีหมดเลยอะ คือคุณสามารถที่จะเหมือนกราบไหว้ครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสาย แล้วก็คุณอ่ะค่อนข้างที่จะมีบุญสัมพันธ์เนาะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆพระองค์นะคะ ท่านบอกนี่ไงเห็นไหมคะ สร้างโอกาส คือตอนนี้คือครูบาอาจารย์และตัวของคุณค่ะกำลังจะเหมือนช่วยหนุนนำในตัวของคุณให้คุณอ่ะได้เริ่มชีวิตใหม่ได้สร้างโอกาสใหม่ เงินทองจะไหลมาเทมาหาคุณ คุณอาจจะถูกลอตเตอรี่ก็ได้ อ่าอาจจะเป็นลอตเตอรี่จริงๆ หรืออาจจะไม่ใช่ลอตเตอรี่ เพราะว่าแม่หมอคิดว่าตัวคุณนะคะจะได้รับโอกาสที่ทำให้คุณอ่ะมีเงินมีทองนะคะ อันนี้คือสิ่งที่ท่านอยากจะบอกคุณ นี่ไงเห็นไหม เจ้าที่ขึ้นมาอีกแล้ว เจ้าที่ศาลตายาย นี่ดูสิตรงกันเลยไพ่คือตรงกันเลยนะคะ แปลว่าเนี่ยคือพลังงานของเจ้าที่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์แม่หมอให้ร้อยยี่สิบเลยนะ คือท่านอยากจะมาอ่าเขาเรียกว่าอยากจะมาสื่อสารกับคุณที่มาเจอกับพลังงานนี้ ท่านบอกว่าตอนนี้เห็นไหมคะ ท่านยิ้มแป้นเลย ท่านมีความสุขมาก เพราะท่านบอกว่าลูกหลานของฉันกำลังจะหมดเคราะห์แล้ว ลูกหลานของฉันกำลังจะหมดความทุกข์แล้ว เพราะท่านรู้ค่ะว่าตัวคุณอะเจอกับอะไรมาบ้าง ท่านเหมือนยิ้มดีใจอะค่ะ ใบสุดท้ายท่านบอกว่าสิ่งอะไรที่ไม่ดีให้ตัดขาดอะไรที่ตัวของคุณยังคิดลบๆหรือคิดในทางที่ไม่ดีให้ตัดเพราะว่าตอนนี้คุณกำลังจะได้ชีวิตใหม่ คือแม่หมอรู้สึกเลยว่าพลังงานเนี้ยค่ะมันเป็นพลังงานความรักของอ่าเจ้าที่ของบางสิ่งบางอย่างที่ตัวของคุณนะต้องเป็นลูกเป็นหลานท่านแน่นอนเพราะท่านรักคุณมากๆคือไม่ใช่รักแค่คนที่มาอยู่ในที่ดินตรงนี้แต่ท่านรักคุณเหมือนคุณนะคะเหมือนเป็นลูกเป็นหลานของท่านจริงๆและแม่หมอก็คิดว่าตัวของคุณอ่ะก็เคยเป็นลูกเป็นหลานของท่านมาก่อนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคุณจะต้องพูดกับตัวเองแล้วก็ confirm กับตัวเองว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อที่จะได้รับโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามานี้นะคะค่ะพลังงานนะคะที่แม่หมอจับมาวันนี้ก็มีประมาณนี้นะแม่หมอก็ขอให้ทุกคนนะคะพบกับสิ่งที่ดีขอให้เงินทองไหลมาเทมานะคะหมดหนี้หมดสินในเร็ววันนะคะวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ